สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามีข่าวเด็ดข่าวดังนะครับผมเป็นจดหมายจากอาจารย์โอดาเป็นข้อความเขียนมาให้แฟนๆนะครับผมในงาน Jump Festa ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งจะจัดขึ้นในปลายปีนี้ก็จะขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับซึ่งอันเนี้ยเคลียร์ก่อนว่า Jump Festa เนี่ยนะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะจัด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง ก็จะจัด สองพันยี่สิบเอ็ด นะเพราะว่ามันจัดทุกปลายปีนะครับผมโดยอาจารย์โอดาเนี่ยนะครับผมก็ได้เขียนจดหมายมาบอกเล่าถึงแฟนๆนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นกับวันพีซบ้างนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับของปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมบอกมาเมื่อปลายปีแล้วถูกไหมบอกว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับซาโบแฮนค็อกอะไรก็ว่าไปครับไม่เห็นแม่งจะเกิดขึ้นสักอย่างเลยวีวีเองอะไรพวกนี้ก็ถูกบอกมาทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่อาจารย์โอดะบอกใบ้มานั้นมันจะเป็นจริงไปซะทุกเรื่องนะครับโดยเรามาดูกันดีกว่าว่าในปีนี้อาจารย์โอดะฝากอะไรเอาไว้ให้เรากันบ้างนะครับผมหนึ่งเลยนะครับอาจารย์โอดะได้บอกว่าแชงนั้นจะเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับผมแชงคูสผมแดงจะเริ่มเคลื่อนไหวแล้วในวันพีชที่จะมาถึงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับและต่อจากนั้นนะครับผมก็ได้บอกแฟนๆอีกว่าวันพีชตอนที่ หนึ่งพัน เนี่ยเขียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรอปล่อยแล้วซึ่งจะปล่อยมาในวันที่ สี่ มกรานะครับต่อจากนั้นนะครับผมวันพีชเล่มที่ หนึ่งร้อยเนี่ยนะครับจะวางขายภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับและจะมีปาร์ตี้ฉลองเล่มที่ หนึ่งร้อย ด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับอาจจะเป็นโปรเจกต์ฉลองอะไรก็ว่ากันไปและต่อจากนั้นนะครับผมอาจารย์โอดะก็ยังตอกย้ำทุกคนอีกว่าซีรีส์วันพีซเนี่ยนะครับการ์ตูนเรื่องวันพีซของเรากำลังจะเข้าสู่บทสุดท้ายแล้วก็คือบทต่อจากวาโนะนี้นะครับซึ่งผมคาดว่าศึกสุดท้ายที่วาโนะเนี่ยนะครับจะไม่ใช่ศึกตัดสินระหว่างลูฟี่ไคโดบิ๊กมัมอย่างแน่นอนแหละต้องไปสู้กันต่อในศึกที่จะมาถึงในการตามล่าวันพีซครั้งสุดท้ายนะครับการสู้กันระหว่างยุคใหม่กับยุคเก่าเนี่ยผมคิดว่าผมเดาไม่ผิดแน่นอนแหละครับผมน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับและต่อจากนั้นเองในตอนสุดท้ายอาจารย์โอดะก็ได้เขียนชมเชยนะครับผมถึงความสำเร็จของคิเมสึโนะไยบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสุดยอดมากๆเลยนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับของจดหมายที่อาจารย์โอดะฝากให้แฟนๆในงาน Jump Festa ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับข่าวด่วนสั้นๆครับกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ